เดิม อันนี้เป็นโชคอนันต์ค่ะนะคะ มะม่วงโชคอนันต์จ้า เนื้อช่ำๆหวานค่ะ หวานหอม ชิ้นๆแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ กับน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ด ปรุงมาแล้วค่ะ คนๆให้เข้ากันหน่อยจ้า ตามใจ ไม่พอน้ำเทลงไปอีก ใส่หมดเลย ไม่ต้องเหลือ กินไม่หมดไม่เป็นไร ก็เป็นอาหารไก่ต่อไปในวันพรุ่งนะคะ ก็นี่เลยได้มานะคะ เป็นอะไรที่นั่นแหละ เมื่อตอนเที่ยงพ่อบ้านกินนะคะ อร่อย ทุเรียนค่ะ ยังไม่ได้ปลูก แต่ที่จริงก็ปลูกไว้แล้วค่ะ แต่เขาตุยไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะ ไม่เป็นไรหรอก สุดยอดมาก นุ่มละมุน ละลายในปาก กินแล้ว ชอบค่ะ ชอบกินเด้อหอมจริงๆค่ะนะคะ ที่จริงนะคะ นึ่งเป็นตัว นึ่งเป็นตัวแล้วนะคะ แต่ว่าสับสับเป็นสุดยอดมาก นุ่มละมุน ละลายในปาก กินแล้ว ชอบค่ะ ชอบกินเด้อ เราก็เลยว่าเออ ตกเย็นมา เราก็จัดเลยชุดหนึ่งค่ะ ทีนี้น้องหนูนาค่ะ ก็เลยแบบว่า โอ้ ทุเรียนค่ะ ยังไม่ได้ปลูก แต่ที่จริงก็ปลูกไว้แล้วค่ะ แต่เขาตุยไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะ ไม่เป็นไรหรอก
รสชาติอร่อยมาก คำโตโตกินลงไปเลยค่ะ นี่แหละถึงจะเรียกว่าอร่อยจริงๆนะคะ สุดยอดค่ะ กับการกินขนมจีนในเย็นวันนี้บวกกับนึ่งไก่ไปนะคะ มาค่ะ
เองนี่จะกินขนมจีนนี่ค่ะนะคะ เมื่อในเมื่ออยากกินก็ต้องกินค่ะ
เย็นนี้
ขอบคุณกับการรับชมค่ะ อร่อยด้วยกัน
จริงเลย ชิมน้ำก่อน ลูกชิ้นกับใบมะกรูดใส่ด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะแบบนี้
ข้าวเหนียวกินทั้งขนมจีนเป็นเส้นเล่นนะคะ แล้วก็นี่ผักนะนะคะ อยู่ด้านข้าง ก็เลยว่าตัวหอมจริงๆค่ะนะคะ ที่จริงนะคะ นึ่งเป็นตัว นึ่งเป็นตัวแล้วนะคะ แต่ว่าสับสับเป็นทุเรียนค่ะ ยังไม่ได้ปลูก แต่ที่จริงก็ปลูกไว้แล้วค่ะ แต่เขาตุยไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะ ไม่เป็นไรหรอก เราก็เลยว่าเออ ตกเย็นมา เราก็จัดเลยชุดหนึ่งค่ะ ทีนี้น้องหนูนาค่ะ ก็เลยแบบว่า โอ้ นี่หยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่งจ้า เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง สุดยอดเนาะนะคะ
อามอร่อยค่ะ อร่อยจริงอะเย็นนี้
ขอบคุณกับการรับชมค่ะ อร่อยด้วยกัน
อะเย็นนี้
ขอบคุณกับการรับชมค่ะ อร่อยด้วยกัน
จริงเลย ชิมน้ำก่อน ลูกชิ้นกับใบมะกรูดใส่ด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะแบบนี้
สุดยอดมาก นุ่มละมุนละลายในปาก กินแล้ว ชอบค่ะ ชอบกินเด้อ
นะคะ
นะคะ น้ำจิ้มค่ะ ส่วนนี่ก็จะเป็นมะม่วงจ้า สรุปค่ะว่าวันนี้เราจะกินนึ่งไก่มาดูกันนะคะ นึ่งไก่แจ้จะอยากกินด้วยค่ะ แบ่งๆให้เขาหน่อยน้องเขาก็จะกินทั้งข้าว
เย็นนี้
ขอบคุณกับการรับชมค่ะ อร่อยด้วยกัน
ข้าวเหนียวกินทั้งขนมจีนเป็นเส้นเล่นนะคะ แล้วก็นี่ผักนะนะคะ อยู่ด้านข้าง ก็เลยว่าตัวสุดยอดมาก นุ่มละมุนละลายในปาก กินแล้ว ชอบค่ะ ชอบกินเด้อนี้ <laughs> ว่าแล้วก็คนค่ะนะคะ แล้วก็จะชิมแล้วล่ะทีนี้ค่ะนะคะ ก็จะกินแบบนี้แหละค่ะ เย็นนี้ทุเรียนค่ะ ยังไม่ได้ปลูก แต่ที่จริงก็ปลูกไปแล้วค่ะ แต่เขาตุยไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะ ไม่เป็นไรหรอก เช่นเดิม อันนี้เป็นโชคอนันต์ค่ะนะคะ มะม่วงโชคอนันต์จ้า เนื้อช่ำๆหวานค่ะ หวานหอม เช่นเดิม อันนี้เป็นโชคอนันต์ค่ะนะคะ มะม่วงโชคอนันต์จ้า เนื้อช่ำๆหวานค่ะ หวานหอม สุดยอดมาก นุ่มละมุนละลายในปาก กินแล้ว ชอบค่ะ ชอบกินเด้อ ตามใจ ไม่พอน้ำเทลงไปอีก ใส่หมดเลย ไม่ต้องเหลือ กินไม่หมดไม่เป็นไร ก็เป็นอาหารไก่ต่อไปในวันพรุ่ง
เย็นนี้
ขอบคุณกับการรับชมค่ะ อร่อยด้วยกัน
นี้ <laughs> ว่าแล้วก็คนค่ะนะคะ แล้วก็จะชิมแล้วล่ะทีนี้ค่ะนะคะ ก็จะกินแบบนี้แหละค่ะ เย็นนี้
จริงเลย ชิมน้ำก่อน ลูกชิ้นกับใบมะกรูดใส่ด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะแบบนี้
เองนี่จะกินขนมจีนนี่ค่ะนะคะ เมื่อในเมื่ออยากกินก็ต้องกินค่ะ สุดยอดมาก นุ่มละมุนละลายในปาก กินแล้ว ชอบค่ะ ชอบกินเด้อนะคะ น้ำจิ้มค่ะ ส่วนนี่ก็จะเป็นมะม่วงจ้า ชิ้นๆแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ กับน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ด ปรุงมาแล้วค่ะ คนๆให้เข้ากันหน่อยจ้า อยากกินด้วยค่ะ แบ่งๆให้เขาหน่อย น้องเขาก็จะกินทั้งข้าว อยากกินด้วยค่ะ แบ่งๆให้เขาหน่อย น้องเขาก็จะกินทั้งข้าว เราก็เลยว่าเออ ตกเย็นมา เราก็จัดเลยชุดหนึ่งค่ะ ทีนี้น้องหนูนาค่ะ ก็เลยแบบว่า โอ้ นี้ <laughs> ว่าแล้วก็คนค่ะนะคะ แล้วก็จะชิมแล้วล่ะทีนี้ค่ะนะคะ ก็จะกินแบบนี้ละค่ะ เย็นนี้นะคะ ก็นี่เลยได้มานะคะ เป็นอะไรที่นั่นแหละ เมื่อตอนเที่ยงพ่อบ้านกินนะคะ อร่อย เราเหนียวกินทั้งขนมจีนเป็นเส้นเล่นนะคะ แล้วก็นี่ผักนะนะคะ อยู่ด้านข้าง ก็เลยว่าตัวข้าวเหนียวกินทั้งขนมจีนเป็นเส้นเล่นนะคะ แล้วก็นี่ผักนะนะคะ อยู่ด้านข้าง ก็เลยว่าตัวชิ้นๆแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ กับน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ด ปรุงมาแล้วค่ะ คนๆให้เข้ากันหน่อยจ้า
นะคะ สุดยอดค่ะ กับการกินขนมจีนในเย็นวันนี้บวกกับนึ่งไก่ไปนะคะ มาค่ะ จริงเลย ชิมน้ำก่อน ลูกชิ้นกับใบมะกรูดใส่ด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะแบบนี้
เนาะนะคะ
อาม อร่อยค่ะ อร่อยจริง
เราก็เลยว่าเออ ตกเย็นมา เราก็จัดเลยชุดหนึ่งค่ะ ทีนี้น้องหนูนาค่ะ ก็เลยแบบว่า โอ้ นี้ <laughs> ว่าแล้วก็คนค่ะนะคะ แล้วก็จะชิมแล้วล่ะทีนี้ค่ะนะคะ ก็จะกินแบบนี้ละค่ะ เย็นนี้ค่ะ นึ่งไก่แจ้สมุนไพรค่ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่หอม สิ่งนั้น แต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าบ้านแม่พี่นวลไหนยังขาด
นะคะ สุดยอดค่ะ กับการกินขนมจีนในเย็นวันนี้บวกกับนึ่งไก่ไปนะคะ มาค่ะ
ตามใจ ไม่พอน้ำเทลงไปอีก ใส่หมดเลย ไม่ต้องเหลือ กินไม่หมดไม่เป็นไร ก็เป็นอาหารไก่ต่อไปในวันพรุ่งเนาะนะคะ
อาม อร่อยค่ะ อร่อยจริง
ตามใจ ไม่พอน้ำเทลงไปอีกใส่หมดเลยไม่ต้องเหลือกินไม่หมดไม่เป็นไรก็เป็นอาหารไก่ต่อไปในวันพรุ่ง
เย็นนี้
ขอบคุณกับการรับชมค่ะ อร่อยด้วยกัน
เย็นนี้
ขอบคุณกับการรับชมค่ะ อร่อยด้วยกันนี้
ชิ้นๆแล้วแล้วก็นี่ค่ะ กับน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ด ปรุงมาแล้วค่ะคนๆให้เข้ากันหน่อยจ้านี้ <laughs> ว่าแล้วก็คนค่ะนะคะแล้วก็จะชิมแล้วล่ะทีนี้ค่ะนะคะก็จะกินแบบนี้ละค่ะเย็นนี้นะคะน้ำจิ้มค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นมะม่วงจ้า
จริงเลยชิมน้ำก่อนลูกชิ้นกับใบมะกรูดใส่ด้วยกันค่ะนี่นะคะก็จะแบบนี้รสชาติอร่อยมากคำโตโตกินลงไป